สวัสดีครับ มาพบกับเราสองคนแบบนี้นะฮะกับรายการ Block Out ทาง
Rock out
Block A True Vision ยี่สิบหก
ค่ะ
และ
สามสิบเอ็ดค่ะ
ใช่แล้วนั่นเองครับ วันนี้มาเจอด้วยกัน สองคน
ค่ะ วิวค่ะ
อืม วิวนะครับ อันนี้ใหม่นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาสู่วันพุธแล้ว
ค่ะ ใช่วันพุธแล้ว แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันพ่อแล้วด้วย
ใช่เผลอแป๊บเดียวนะฮะหนึ่งปีเนี่ยเร็วมาก ๆ เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วยังแบบว่า
อืม
ยังตั้งใจตั้งใจเรียนอยู่เลย ปีนี้จะจบแล้วอ่ะ
เออ เออปีนี้จะจบแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองแล้ว
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
<laughs> หมดหน้าที่ในการเรียนแล้วด้วยอ่าและอย่างนี้วิวเนี่ยมีโอกาสไหมครับที่จะเอ่อศึกษาต่ออืมถ้าเกิดหาใหม่แล้วเนี่ยก็คงจะต้องแบบไปศึกษาต่ออืม
ใช่ค่ะอยากความจริงอยากเรียนต่อปริญญาโทเลยนะ
เออเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเรามีการศึกษาระดับสูง
อืม ใช่ เห็นไหมว่าพ่อแม่จะได้ภูมิใจ
เออ
แต่ปริญญาโทนี้คือวิวจะทำงานแล้วก็เรียนเก็บเงินเรียนเองเลยนะ
โอ้เหรอโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่าเป็นเด็กที่ดีมากๆเลยนะฮะเอาล่ะวันนี้รายการของเรานะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับก็หกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับที่เราจะนำเรื่องราวข่าวสารนะครับทุกวงการเลยมาอัปเดตกันด้วย
ค่ะ
อืมและที่สำคัญนะครับวันนี้ประเด็น เอส เอ็ม เอส ดีกว่า
ใช่ค่ะ ประเด็น เอส เอ็ม เอส ของเราวันนี้นะคะคือรายการของเราเนี่ยจะขอชวนเพื่อนๆนะคะ
เออ อืม
บอกรักพ่อแบบสนั่นโลกเลย
สนั่นโลกเลย
ใช่แบบว่าแบบไม่อายใครแบบบอกมาเลยแบบที่เราไม่เคยบอกมาก่อนนะคะบอกไปเลย
เออ บอกรักพ่อจุงเบยอย่างงี้เอ
อ่าใช่ <laughs> แบบไม่กล้าบอกพ่อจุ๊บเบย
อ เออจุงเบยจุงเบยนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าบางคนเนี่ยกว่าจะบอกรักคุณพ่อได้นะฮะบางทีคุณพ่อก็อาจจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะหรือบางคนนะฮะบอกว่าวิธีการในการบอกรักคุณพ่อนะฮะผ่านทาง Facebook
ค่ะ
คุณพ่อมี Facebook ไหม
มีมีทั้งพ่อทั้งแม่
อ้าวมีทั้งพ่อทั้งแม่ด้วยจะไปที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเขาก็จับได้ดิ
ใช่รู้หมดรู้หมด
รู้หมดอ่าไปอยู่กับกิ๊กงี้พ่อก็รู้อ้าวเหรอ
ใช่
<laughs> อ่ะแต่วันนี้นะครับเราบอกเอาเป็นว่าบอกกับท่านเนี่ยตัวต่อตัวเลยดีกว่าเนาะ
อืมใช่ดีกว่าดีกว่าไม่มีโอกาสแล้วมาบอกเขา
อืมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรายการของเรานะครับก็อยากจะสนับสนุนนะครับชวนเพื่อนๆมาบอกรักคุณพ่อให้สนั่นโลกแบบไม่ต้องอายใคร อ่ะก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะบอกรักคุณพ่อนะครับผ่านทางรายการของเรานะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ค่ะ บอก ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะให้ ลูกๆได้บอกรักอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องวิวบอกรักคุณพ่อเลยดีกว่า
ค่ะ ก็ อยากจะบอกว่า
ผ่าน เออ
รักพ่อมากมากเท่าชีวิตเลยแต่ไม่กล้าบอก
เออ เออบอกเดี๋ยวนี้เราต้องบอกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่มีประสบการณ์
ทำไมอ่ะ
คือก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าบอกรักคุณพ่อ
อ๋อ
แล้วพอจะบอกรักคุณพ่อปุ๊บคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
โอ
อืมอันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกสำหรับเพื่อนๆนะฮะว่าจะบอกรักคุณพ่อนะฮะก็บอกเลยบอกตอนนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะแบบอายุเท่าไหร่ก็ตามนะฮะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามหรือบางคนบอกว่าโหยังอยู่วัยรุ่นอยู่เลยไม่กล้าบอกอ่ะบอกเลยดีกว่าเนาะถ้าเกิดคุณพ่อเนี่ยไม่อยู่ให้เราบอกแล้วเนี่ยมันจะนะเสียใจนั่นเองนะฮะมาแชร์กันได้นะฮะที่สี่
้
สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับใครที่อาจจะเล่นเอ่อ Facebook นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่ามาบอกรักคุณพ่อกันได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บล็อกเอ ที วี นั่นเองนะครับก็สามารถมาบอกรักกันได้แล้วกันนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามทำงานแล้วหรือว่ายังไม่ได้ทำหรือว่าศึกษาเหมือนกับน้องวิว
ค่ะ
ก็อย่าลืมมาบอกรักคุณพ่อกันด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะในเบรกแรกนี้เรายังคงพูดถึง
เรื่องของคุณพ่อวันพ่ออยู่ค่ะ
เอออืมอ่ะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้แล้วที่จะเข้าสู่วันพ่อนั่นเองนะฮะหลายคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณพ่อด้วยยังวิวมีเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ ก็กะว่าคือพรุ่งนี้กะจะไปทำบุญตอนเช้าอืมแล้วก็มาถ่ายรายการ
เออ
Block Out เนี่ยแหละแล้วก็พาคุณพ่อไปทานข้าวตอนเย็น
อ๋อ อ๋อโอ้โหถือว่าเป็นเป็นเป็นลูกอีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่ทำงานด้วยแล้วก็บอกรักคุณพ่อแล้วก็พาคุณพ่อไปเที่ยวด้วยอ่ะ
ใช่แล้วอย่างพี่ใหม่พี่ใหม่อ๋อพี่ใหม่ก็คือไปเป็นคุณแม่แทนก็ได
คือจะบอกว่าวันพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพ่อคนเดียว
้ ใช่คุณแม่ก็ได้
เอ อเดี๋ยวคุณแม่จะเสียใจเอานะ
ใช่ <laughs> ก็ต้องไปทาง
<laughs> ก็ ถือว่าเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะฮะที่จะพาครอบครัวนะครับไปสนุกไปมีความสุขนะฮะทางครอบครัวเลยดีกว่านะฮะใครที่ขาดคุณพ่ออย่างพี่ก็อาจจะพาคุณแม่ไปตามห้างสรรพสินค้าเออหรือว่าไปตามสวนสาธารณะก็ได้อ่ะพูดถึงวันพ่อแบบนี้แล้วนะฮะหลายๆคนอาจจะมีโปรแกรมนะครับว่าจะพาคุณพ่อหรือว่าคุณแม่หรือว่าครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวกันนะครับวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมครับไปเที่ยวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ได้เหมือนกัน อ๋อแม่มีที่แนะนำไหม
โอ้เพียบอ่ะถ้าเกิดพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะแล้วเป็นแนวแบบเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะพี่ชอบมากๆจริงๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเที่ยวกลางคืนไงเออแต่เป็นคนชอบเที่ยวแบบเที่ยวแบบต่างจังหวัดเนี่ย
อืม อ๋อ อืมธรรมชาติอะไร
ใช่ธรรมชาติดูนกดูไม้ดู
อ๋อ
<laughs> ดูสรรพสัตว์ต่างๆอ่ะก็เอาเป็นว่านะครับวันนี้เราเลยมีสี่สถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ มาแนะนำ
เจ๋งๆเด็ดๆเลยมาฝากสำหรับคุณผู้ชมด้วยเอาเป็นว่าเริ่มที่พี่ก่อนละกัน
โอเคค่ะ
สำหรับสถานที่แรกนะครับที่ใหม่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันนะฮะบางคนบอกว่าโหปิดแค่วันเดียวนะอยากจะพาคุณพ่อหรือว่าครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวที่ต่างประเทศ
โอ้
จองเครื่องไม่ทัน
ไม่ทันหรอกอืม
เออตกเครื่องนะฮะก็เอาเป็นว่าอยู่ใกล้เมืองไทยนี่แหละอยู่แถวๆนี้เลยอยู่ที่ชะอำนั่นเองนะฮะสถานที่แห่งนี้นะครับใช่ชื่อว่า
ใกล้ๆเลย
Sweet Sheep Farm
ว้าว
เออเห็นไหมเห็นมีเป็นเป็นโดมแล้วก็มีกางเขนด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะฮะ Sweet Sheep Farm นะครับอยู่ที่ชะอำนั่นเองนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ยใครที่อยากจะพาคุณพ่อไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแต่เนื่องด้วยอาจจะเป็นปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินไม่พร้อมหรือว่าวันหยุดเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าหยุดแค่วันเดียวนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย Sweet Sheep Farm นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่มีบรรยากาศนะครับแบบสวิตเซอร์แลนด์เลย แล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่แห่งนี้เนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขาด้วยนะครับใครชอบธรรมชาตินะครับก็สามารถไปกันได้นั่นเองนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับแล้วเขาจะมีกิจกรรมด้วยนะครับให้คุณผู้ชมนั้นไป ทำกิจกรรมกันแบบครอบครัวนะครับนั่นก็คือการขี่ม้าแล้วก็การเลี้ยงแกะนั่นเองนะครับเหมือนกับว่าคุณเนี่ยได้ไปเป็นส่วนหนึ่งเลย หรือว่าไปเที่ยวนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีนะฮะสถานที่แห่งนี้เนี่ยให้คุณนั้นได้มีการถ่ายรูปบางคนนะครับชอบเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูปใช่ไหมเออก็ต้องแบบมา
ค่ะอืม โอ้ ใช่ค่ะ
บันทึกภาพประทับใจนั่นเองนะฮะอย่างตัว
อืม
น้องวิวเองใช่ไหมมีคุณพ่อพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดพาไปได้นะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าจัดเต็มเลยแบบหลายช็อตหลายมุมเลยนะฮะเราเห็นจากภาพที่เรานำมาเอ่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแล้วเนี่ยโหแบบ
อ๋อ อืม อืม
มันเป็นธรรมชาติจริง
คือธรรมชาติจริงๆแล้วแบบสวยมาก
อืม
และยิ่งหน้านี้นะคะเป็นหน้าหนาวด้วยไม่มีแดดเออ
โอ้ เออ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 เที่ยวกันแบบว่าสะใจอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นได้เลยนะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับมาฝากสำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่ที่ชะอำนั่นเองนะฮะชื่อว่า
อืม ค่ะ
Sweet Sheep Farm นั่นเองครับ
ค่ะและสถานที่ต่อไปที่วิวจะแนะนำเลยนะคะอย่างพี่พี่ใหม่นี่เคยไปเที่ยวตลาดน้ำไหมอืม
เออ ตลาดน้ำโอ้ไปมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำขวัญเรียมเปิดไมค์อันนี้เนี่ยก็ไปถ้าเกิดว่างเนี่ยคือจะจะไปกะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปด้วยซ้ำเออพรุ่ง้นี้จะหยุดงานไงเออจะหนีงานไปเที่ยวเปล่าถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนนะฮะแล้วก็มีตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
อ๋อ อืม อืม โอ ดีเลย อืมหนีงานเลย ค่ะ อ
เออก็อืยู่แถวบางนา
ม โห
เอออ่ะถามถึงตลาดน้ำแล้วคืออะไรฮะ
คือ วิวจะพาไปตลาดน้ำที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพเลย
เออ
ตลาดน้ำอัมพวาคือทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้ว
อ๋ออืมอืมอืม
ใช่เพราะเขาที่เนี่ยเขาดังแบบเกี่ยวกับหิ่งห้อยอืมแบบว่าตอนค่ำๆอย่างเงี้ยเราเช่าเรือไปดูหิ่งห้อยได้อืมแบบธรรมชาติมากๆเลยแล้วก็ตอนกลางวันก็คือมีขายของ
เออ อืม อ๋อ เออเออเออ
แบบว่านั่งเรืออยู่ในเรือแล้วขายของให้เราอย่างเงี้ยมีความสุขนะพาคุณพ่อไปอ่ะอืม
เออ อืม อืมคือบางคนเนี่ยบอกว่าจะเหมาไปทั้งวันเลยคือแบบว่าขับรถไปตอนเช้านะฮะพอไปตอนเช้าแล้วเนี่ยไปหาอะไรรับประทานกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถสัมผัสกับบรรยากาศยุคเก่าๆ
อืมใช่ใช่ได้ ใช่ค่ะ
ยุคเก่าๆที่เรานั้นได้เคยได้เคยแบบเอ่อเห็นในละครบ้างหรือบางทีนะฮะเราก็เห็นตามภาพต่างๆบ้างนะฮะอันนี้เนี่ยคุณสามารถพาคุณพ่อไปได้
อืม ใช่ค่ะ
แล้วตอนกลางคืนก็มีอะไรนะฮะชมหิ่งห้อย
มีชมหิ่งห้อยอืม
อื มอ่ะแล้วสถานที่ต่อมานะครับเปลี่ยนจากบรรยากาศตลาดแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนะฮะเหมือนกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปไหว้พระกันบ้างโอ้โหอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่อยากจะเชิญชวนจริงๆไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยนะฮะก็สามารถไปกันได้นั่นคือวัดพระแก้ว
ค่ะ อืม ที่ไหนคะ อ๋อ อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม อ๋อ วัดพระแก้วเป็นวัดของคนไทยเลย
เออ ใช่ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ชาวกรุงเนี่ยเดินทางไปสักการะนะฮะขอพรนะครับแล้วก็ไปเพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับซึ่งวัดพระแก้วเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดประวัติศาสตร์นะฮะและที่สำคัญนะครับมีความสำคัญต่อกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีความสวยนะฮะไม่ว่านี่อย่างที่ภาพเห็น
อืม ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ
น้องวิวเคยไปไหม
เคยไปค่ะไปตอนเด็กๆไปบ่อยอยู่เหมือนกันนะตอนเด็กๆอ่ะอืมเพราะว่า
อืม เอออืมยังจำความได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ยังจำความได้
เอออ่ะเห็นตอนแรกพี่ตกใจเลยพี่เหมือนแบบบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะไป
ค่ะ อืม
ไปถ่ายรูปก็ไปถ่ายกับเนี่ยตัวตัวยักษ์
ใช่ใช่ คือแบบว่ามีให้ถ่ายรูปเยอะมากมันเป็นความทรงจำแบบว่าที่แบบ
อืม
อลังการอ่ะอืม
เออเพราะว่าพอเวลาเราถ่ายภาพมาแล้วเนี่ยคือแบบมันจะมีพวกเกล็ดเพชรเกล็ดทองหรืออะไรเงี้ยที่เขาติดตามเอ่อฝาผนัง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ของวัดนะฮะก็ถ่ายรูปมาแล้วสวยมากๆเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมนั้นไปเที่ยวกันอืมอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ต้องอ่าขอขอบคุณข้อมูลจาก
นะ
เอ็มไทย ดอท คอม ค่ะ
ใช่แล้วนั่นเองนะฮะแหมจัดเต็มเลยนะครับสำหรับในเบรกแรกเนี่ยพาคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พาคุณพ่อนะไปเที่ยวนะฮะกันแบบหลากหลายสถานที่เลยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะในช่วงนี้หมดเวลาแล้วในสำหรับในช่วงนี้แต่ช่วงหน้าคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนแนวกันบ้างเรามีเรื่องราวนะฮะของสาวๆ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้ว อ่า ใช่แล้วค่ะ
มาฝากกันด้วยแต่เป็นเรื่องอะไรนะติดตามกันได้ช่วงหน้าครับ